สวัสดีค่ะพบกับช่อง bossbamค้าขายบ้านๆวันนี้แม่หน่อยจะชวนเพื่อนๆทำแซนด์วิชหน้าโบโลน่าไข่ดาวนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมแม่หน่อยจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ และก็สำหรับอัตราส่วนผสมของ มายองเนสสูตรใหม่ของแม่หน่อยนะคะแม่หน่อยก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นกันค่ะถ้าแม่หน่อยว่างวันไหนก็จะทำคลิปให้ดูนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นแรกเตรียมขนมปังสี่แผ่นนะคะขนมปังหัวท้ายแม่หน่อยจะไม่ทิ้งหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นนะคะแม่หน่อยก็จะเอามาทำแซนด์วิชเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แค่เราทาน้ำสลัดลงไปนะคะ น้ำสลัดสูตรนี้จะเข้มข้นอยู่แล้วนะคะไม่ต้องทาอีกแผ่นก็ได้ค่ะ แล้วก็ประกบไปแบบนี้เลยค่ะ โบโลน่าแม่หน่อยนำไปลวกน้ำร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาแผ่น แผ่นหัวท้ายนะคะเข้ามาด้านใน นำไข่ดาว มาวางเลยค่ะ แล้วก็ทาอีกหนึ่งคู่ที่เหลือนะคะ ทามากทาน้อยนี่แล้วแต่เราเลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็หั่น ครึ่งแบบสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆใครจะ ใส่ผักก็ได้นะคะแต่ว่าแม่หน่อยไม่ใส่ผักนะคะเพราะว่า ถ้าขนมเหลือ แล้วผักจะเสียเร็วแล้วก็ดูไม่สวยนะคะ แม่หน่อยก็เลยจะไม่ใส่ผักค่ะ ต่อไปนะคะเอาถุงแซนด์วิชมาใส่นะคะ นำแซนด์วิชของเรานะคะใส่ลงไป ในถุงแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็พับ พับ ด้านข้างเข้ามานะคะ ถ้าเกินก็ให้พับเข้าไป จะได้มุมสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็พับลงค่ะ จากนั้นก็ติดเทปใสนะคะ ของแม่หน่อยไม่มีเทปใสนะคะแม่หน่อยก็จะติดเทปสีนะคะ ติดแบบไหนก็ได้นะคะให้ ให้ไม่หลุดนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะทำต่อจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ไข่เบอร์ห้าไปทั้งหมดเจ็ดฟอง โบโลน่าสิบสี่ชิ้น แล้วก็ใช้ น้ำสลัดหรือว่า น้ำมายองเนส สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ